นี่นะคะจะเป็น เลส ใครแอบดูปะน่ะ
ดูอะไร
จะให้ผู้ชายมาเลือกนะคะว่ามันจะเอาอะไร มันจะโดนกล่องไหน ของขวัญวันเกิด เอาเรามาดูเลยหน่อย
เห็นไหม กล่องเล็กไม่ใช่กล่องเล็กกล่องเล็กต้องแกะด้วยเลยนานอย่างเงี้ย
ห้ามจับแค่พูดมาเลยนะดูอยู่ยะถ้าจับไม่ต้อง
ก็เนี่ย อันนี้
อะไร
อันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยอันนี้
ให้เลือกสามกล่องว่าจะเอากล่องไหนมาเลือกดีๆยา
นี่ เอา
อ่ะอย่าเพิ่งมาจับทางนี้
เอา มา
อย่าเพิ่งนั่ง
เอา เอา
หนึ่งเอาคิดดูดีๆให้เวลาคิดหนึ่งสอง
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาเดียว เอาอันนี้
สาม ไป มึงเอาจริงๆอ่ะ
เออ
กูให้มึงเลือกมึงจะถามอย่าเพิ่งกูปล่อยกันมึงจะถามอะไรกูก่อนไหม
เอา ถามไหม ไม่รู้จะอะไรละเอาอันนี้เลย
ก็ของขวัญวันเกิดอย่าเพิ่ง มึงได้เลยกู
ให้ทำจมูก
เพิ่งอย่าเพิ่ง ให้ตัดสินใจอีกรอบกูจะบอกช้อย
เอาอันนี้
มึงแอบดูกู
เฮ้ยตอนแรกจะเอาอันนี้ต้องเปลี่ยนมาใส่อันนี้แน่นอนเด้อพึ่งแต่ไม่เอาอันนี้
พายเอาดีๆ
ก็เอาอันนี้เอา เพราะตอนแรกก็จะเอาอันนี้ออกไปมาเปลี่ยนต้องใส่อันนี้แน่นอน
บ้าเอาดีๆเอาดิ
เอาเอาเอาอันนี้เลย เอาเอาดิดู
เอาดิ
เนี่ยหนักด้วยมีของ บอกแล้ว
อันนี้เราเปิดกล่องสองกับกล่องสามดิ
ไม่มี ไม่มี
ลองดูแกะแกะแกะก่อน แกะขึ้นมา กล่องสาม
นานไม่มีกล่องเปล่า ฉลาดไปเลย รู้ทันเลยตอนแรกว่าจะเลือกอันนี้กล่าวว่าจะเปลี่ยนกล่อง
แค่กล่องเฉยๆ อันนั้นคือกล่องเฉยๆพังหมดแล้ว
ยังเห็นเห็นแล้วเนี่ยเลดเนี่ย หลวงพ่อพัดเลย
มึงรู้ได้ไง
เอา
ไม่ใช่ละ
ใช่
แสดงว่ามึงแอบดู
ใช่
แล้วมึงรู้ได้ไง
ก็ ก็กล่องนครสวรรค์ส่งมาจากนครสวรรค์ก็ใช่ดิ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
หลวงพ่อรวยคงไม่ใช่นครสวรรค์แล้ว
ไม่ใช่ละ
หลวงพ่อรวยไม่ได้ออกรุ่นนี้หลวงพ่อรวยออกรุ่นรวยล้นเหลือกำลังจะออกวันหรือสองวันนี้แหละไอ้นั่นโพสต์อยู่ นั่นนะหลวงพ่อพัด เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอา เนื้อหอมหนึ่งที
อ่ะ กราบ